ใหม่นะครับ นะก็ จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับออกมาแล้วเช่นเดียวกัน
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
น่าจะเป็นเรือคู่ที่9หรือเปล่าเอ่ย
นะครับปล่อยออกมาแล้วเขาบอกว่าเที่ยวนี้ในนามของเรือหน้าเจ้ากู้ที่เก้าออกมาปล่อยในนามของจักรินนาวาร่องน้ำแดงใส่กับเจ้าแม่บัวลอยร่องน้ำน้ำเงินตอนนี้ดูตามสายตาเขาบอกว่าเหมือนกับไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ว่างั้นมาเที่ยวนี้เขาบอกว่าเจ้าแม่บัวเอ๋ยบัวลอยบัวเอ๋ยบัวลอยจะไล่อัดไล่ฟัดไล่กี้จักรินนาวาจากชุมชนสระแก้วชุมชนสระแก้วได้หรือไม่เจ้าแม่บัวลอยบอกว่าเป็นต่อก็ไม่ท้อไม่แท้บอกว่ามีแรงเท่าไหร่เปิดใบผายใส่กันมาไม่ยั้งแล้วเว้ย
นะฮะ บอกว่ามีเท่าไหร่ใส่กันยังไม่ยั้งละโว้ยสำหรับเรือจักรินนาวาจะขอชนะหนึ่งเที่ยวชนะใครไม่ชนะมาชนะเจ้าแม่บัวลอยได้โอ้โหวันนี้ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวว่ายังไงเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยชนะมา2เที่ยวมี6คะแนนมี6คะแนนถ้าชนะเที่ยวนี้ก็เก็บชัยชนะ 100% 9 คะแนนเป็นที่หนึ่งของสายอย่างแบเบอร์อย่างแบเบอร์ว่ายังไงเจ้าแม่บัวลอยตอนนี้ก็บอกว่าพายแบบถอยทีถอยอาศัยไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ว่ายังไงฝีพายเขารู้กันเองขืน ปล่อยพายใส่กัน สู้จะได้หรือไม่ได
ได้หรือไม่ได้ขนาดนี้ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนนไก่เกาะกลุ่มเชิงเจ้าแม่บัวลอยดูดีดูเจ้าแม่บัวลอยหากชนะนั้นนี้โอกาสใสเข้ารอบที่หนึ่งกันนี้พี่น้อง
้
FC ชาวพลจ๋าท่านนายกวิทยากรรมการนี้นั่งไม่ติดที่แล้วกันนี้เริ่มแรงขึ้นมาว่ายังไงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจากกลินเริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงมาจะไล่บี้จะไล่ทันไปรู้ตัวว่าเป็นโรคเริ่มเบิดเริ่มเสร็จเริ่มสีเริ่มข้อระบาดเริ่มพัดระเบียดขึ้นมาว่ายังไงจะทันหรือไม่ทันขณะนี้เจ้าแม่บัวลอยจะหนีแล้วเว้
เอาหนีได้หนีไปหนีให้รอดหนีให้ตลอดปลอดภัยเขาบอกว่ามาแบบสบายๆอยู่แล้วเจ้าแม่บัวลอยเขาบอกว่าไม่สำคัญสำหรับคู่แข่งมาเที่ยวนี้เจ้าแม่บัวลอยจะเปิดผายแล้วจะเก็บคะแนนอย่างเดียวจะเก็บคะแนนอย่างเดียวเป็นที่หนึ่งของสายเป็นที่หนึ่งของสายแน่นอนอยู่แล้วบอกว่าจักรินนาวารู้ตัวว่าเป็นรองก็ไม่ท้อไม่แท้พ่อแม่ให้มาเท่าไหร่เปิดใบผายเพื่อศักดิ์ศรีเปิดใบผายเพื่อศักดิ์ศรีจะไล่อัดไล่ปะไนกี้ไล่ขยำขยี้เจ้าแม่บัวลอยได้หรือไม่ได้
ย
บอกว่าได้หรือไม่ได้จะปล่อยให้จักรินนาวามาขยำขยี้ได้ยังไงเจ้าแม่บัวลอยสาวงามจากเทศบาลตำบลโพนสาเปิดพายแรงจะแซงออกมาแล้วจะแซงออกมาแล้วจะขอเป็นที่หนึ่งในสายเก็บได้ 100% เก็บได้ 100% มี9คะแนนเต็มเป็นที่หนึ่งของสายจะไปเจอกับที่2ของอีกสายหนึ่งว่ายังไงเจ้าแม่บัวลอยพายแบบสบายๆพายแบบเบิดเบิดออกมาแล้วเว้
โอ้ยเบิดใบรู้กะขนาดนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตนี่คือการพายเรือเจ้าแม่บัวลอยสนามนี้มีอาถรรพ์เหลือเกินสีเชียงใหม่ยังไม่เคยครอบยังไม่เคยเข้าที่วันนี้หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินถ้วยพระราชทานใบใหญ่พร้อมรางวัล100,000
ย
บาทจากนี้ไปไหนขณะนี้เจ้าแม่บัวลอยเริ่มตีกันเจียงจ้วงยาวสะสงสักจึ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 กสักจึกโดนเกล็ดพญานาคกระเด็นกระดอนแล้วขณะนี้ร่องน้ำแดงว่ายังไงร่องน้ำแดงเริ่มแรงขึ้นมาร่องน้ำแดงจักรินนาวาจักรินนาวาแพ้ทีนี้งานนี้ยังมีโอกาสเข้ารอบ จักรินนาวาเริ่มแรงมาจักรินนาวาจะทันหรือไม่ทัน
เอาทันหรือไม่ทันระยะ 50 เมตรสุดท้าย บอกว่าดูดีกว่าต้องเจ้าแม่บัวลอยและเจ้าแม่บัวลอยก็หิ้วจักรินนาวาเข้า
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับผลการตัดสินในคู่ที่ 11 ในรายการครับ คู่ที่ 9 ในรายการครับล่องน้ำแดงจักรินนาวาล่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่บัวลอยครับกรรมการตัดสินในเรือในล่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่บัวลอยเทศบาลตำบลโพนสาเป็นเรือชนะครับ
ก็ทำให้
ขอบคุณ
เรือที่อยู่ในสาย A นะครับประกอบไปด้วย
ครับ
4 ลำเรือด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือจักรินนาวา เรือสิงห์อีสาน เรือเจ้าแม่บัวลอย หรือว่าเทพบุตรหงทอง ตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ แข่งครบทั้ง 3 เที่ยวเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว